สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับเอซีทุกท่านเใครับเดอ้อนี่เป็นการเ็ที่พี่น้อง,เ,องเห็นยู้ดึงได้ยู้ดึงภาพพอได้ยู้นี่พี่น้องเอฟซี F C, แฟนคลับทุกท่านในซัพเปอร์นี่ว่าเบิ็งการไถ่ายหน้าชีวิตแบบโปรตีแท็กพี่น้องแบบโปรตีแท็กนะครับผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามงสัตว์สัต์น้ำเดอ้อพี่น้องเดอ้อ เสริมกำลังใจนะครับเด้อยพลังบุคลีการครับทุกท่านเป็นชีวิตประจำวันที่น้องใช้ด้แบทใช้ผลพี่น้องเตรียมการวันพี่น้องเตรียมการวันเตรียมการเงินวันพี่น้องเตรียมการดำหน้าเตรียมดำหน้าพี่น้องกับเสียตูนกับเซียตูนกับเซียตูนด้วยกับเซียตูนครับผม แล้วกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสับสไครด้วยนะครับเป็นกำลังใจเนะครับเด้อยการทำคลิปพี่น้องครับเป็นอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเป็นอีกคลิปหนึ่งชีวิตบ้านๆเป็นชีวิตแบบบ้านๆด้วยพี่น้องแล้วก็ไถนาเดินตาม EPC พี่น้องจะดีที่ e พี่หาแล้วครับ อยากจะนอยลงไปอยู่ถ่ายคลิปก่อนพี่น้นองมาหน่าใจาให้พี่นอ้อนซีฟนงสับสุดแฟนนะครับเพื่อนนะครับเราแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดไลค์กดกแชร์กดติดตาม Subscribe น,น้องะครับเพื่อจะรถ เดนต้าก็าผมเตรียมใส่เตรียมดำครับพี่ไหมใส่เตรียมดำด้วยครับเพือไส่เตรียมดำครับผมเออแต่คู่ใจนะครับเพือแต่คู่ใจเสียทูมเราเป็นกำลังใจเนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนะครับเพือจากเสียทุนเสียเปลนกำลังครับเอาเอาซูซูซู <laughs> ซื้อๆเป็นซีแปนครับเป็นแฟนครับด้วยเนี่เสียเป็นยิ้มก็เลยครับโอ้ยแค่คุยใจนะครับผมจะเลยแจ่คุยใจทำมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe น้ำด้วยครับเพื่อไถนาเตรียมดำครับผมไถนาเตรียมดำแล้วนะครับมาเป็นกำลังใจพี่น้องมาเป็นกำลังใจครับผมไถโซเฟอร์พี่น้องไถนาเดินตาม เสียตูมทำมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นอีกคลิปหนึ่งเด้กเป็นน้องอีกคลิปหนึ่งครับผม ep ที่4ครับผม ep ที่4นะครับ ep ท <EP TC. S 1> <PC S 2> ี่4 fc แฟนคลับทุกท่านนะครับเราก็ไม่ยังไหลเด็กเป เบิ is, ้งชีวิตแบบบานๆไปไหนไหน้าอยู่บ้านไผ่สีทองนไผ่สีทองนะครับบ้านไผ่สีทองนะครับไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องมันมีปูมีปลาหรอกครับมันมีปูมีปลาไอหาจับอยู่หรอกครับมันมีปูมีปลาเจ้าพี่น้องหาจับปลาจับยังเอ้ยตาเสีานนะครับเนาะตาสีมีปลาเนาะครับเนาะแต่ว่ามันมีปลาเจ้าพี่น้องเลย เอาแล้วฝากไปแล้วก็แช่นะครับผมไปแล้วก็แช่กระโดดที่เตะคู่ใจนะครับผมเสียตูนเอาที่นี้เอาไใบสนุสัก่อนครับที่นี้เรื่องฝากไปแล้วก็แช่กดติดตามกด subscribe น,นั่เด้อครับเด้อพี่น้องยูฟีแฟนคลับทุกท่านกด็กเหน้นาหนึ่ตาสองมน้องนัน่นเด้อครับเด้อที่นี้่ใบสนุสัก่อนครับสวัสดีครับ